โอเคพี่ถามต่อนิดนึงความภูมิใจในชีวิตนักแข่งแข่งรถมาอย่างน้อยพี่ว่าต้องมีเกือบยี่สิบปี
ครับ
อะไรคือสิ่งที่ภูมิใจมั่ง
ก็มีเคยไปได้แชมป์ที่มาเลนะก็ภูมิใจที่นั่น
อืม
ใช่ทำรถส่งทำไททันเครื่องดีแม็กไปส่งไปนั่นแล้วก็ไปเขาก็เขาจ้างเรา
ไททันเครื่องดีแม็กอืม
ใช่ครับ เขาจ้างเราไปขับด้วยอะไรด้วยก็เคยได้แชมป์ระดับหนึ่ง
อืมที่มาเลย
แล้วก็เคยได้แชมป์งานคิงของพี่ที่ทำรถไททันอ่ะ
หนึ่งครั้ง
ใช่อ่าใช่ แล้วนอกนั้นก็แล้วก็เมื่อก่อนพี่จะแจกเงินเยอะๆที่แจกห้าหมื่นครั้งแรก
อืม ห้าหมื่นแสนหนึ่งอะไรเงี้ยเออแจกแจกตามส่วน
เออห้าหมื่นแสน ห้าเอฟ ห้านะรุ่น เอฟห้านะผมก็เคยได้จากงานของพี่
อ่าอ่า ก็ คืออย่างนี้เมื่อก่อนมันจะมีเหมือนกับว่า วิธีเรียกรถที่ง่ายที่สุดเอาไปเลยห้าหมื่นแล้วแจกจริงได้จริงไหมได้จริงไหม
จริงๆอ่าผมก็รับเงินแล้วก็ถ่ายรูปกับพี่ที่ที่ตรงหน้าไฟอ่ะ
ไม่ได้ไม่ตัดตอนนะเออ วันนี้ภูมิใจนะเนี่ยเธอเป็นลูกค้าฉันในสองรอบเลยงานคิงด้วยบางคนไม่ทันงานคิงนะฮะงานคิงเปิดมาสักเกือบยี่สิบปีนะคือเมื่อก่อนบางคนงานคิงรุ่นเยอะมากเพราะว่าบางคนไม่เข้าใจจริงๆเราตั้งใจให้เด็กแบบอย่างเงี้ย
ครับ
รุ่นใหม่ๆ
ครับ
ได้โตไม่งั้นก็เจอหัวกินหมด แล้วงานส่วนมากก็จะทำแต่หัวแล้วสุดท้ายเนี่ยเด็กอู่เล็กๆมัน อย่างไททันโอลี่เนี่ยก็คืองานคิงไง
ใช่ครับเนี่ยเป็นไททันโอลี่เมื่อก่อน
เออมันคือมันมันไม่มีทางที่จะ ไททันมันจะแข่งอีซูซุได้มันมันยากอะเอาตรง
มันยากจริงๆแล้วมันต้องแยกครับ
เออพอแยกปุ๊บทางผู้จัดก็ใช้วิธีการ ถัวเฉลี่ย แบ่งกันคือเอาเงินค่าสมัครทั้งหมดมาเกลี่ยเพราะอะไรไททันขาดทุนแน่นอนเพราะอะไรรถน้อยแต่เงินรางวัลต้องมีเพราะอะไรทำรถเยอะเหมือนกันตอนนั้นทำเยอะไหมราคาทำรถไป
ใช่ ก็ต้องหลัก หลายแสนอะจริงคุณจริง
เงินรางวัลยืนหมื่นหนึ่งครับแต่ทำรถครึ่งล้าน
ล้อ อ่าสมมุติว่าล้ออย่างเดียวก็สองแสนละ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ไปแล้วไม่หล่อได้ไหม
เครื่องก็แสนหนึ่งใช่
ไม่ได้ไม่ให้
แล้วก็ต้องมีเบาะมีอุปกรณ์เคปล่านู่นนี่อะไรอะไร
เพราะว่ารถรถแข่งมันไม่เหมือนสมัยเมื่อก่อนเมื่อก่อนปั๊มสายก็ยังไม่ค่อยเน้นสวยเท่าไหร่
ใช่
ใช่ไหมอย่างพวกของบัญชายนเมื่อก่อนนู้นนะเออ่
ใช่ เอ อ
สิงห์ขนองนาไอ้เมื่อก่อนนะของของของใครผมจำชื่อไม่ได้
สิ่งขนองนาใช่ครับ ใช่
คือนั่นก็คือแบบ เอาตามมีตามเกิดนะนะตัดก็คือประสิทธิ์ดอกสายหยุดพิสิทธิ์
เนี่ยผมผมเพิ่งจะมาเข้าวงการก็ตอนตอนเห็นน้าประสิทธิ์ดอกสายุ
นาประสิทธิ์ก็คือโรตารี่
ใช่ครับ
นาประสิทธิ์เอ่อดอกสายหยุดเป็นเป็นเพื่อนกันหยุดทำรถเพราะอะไรรู้ไหม ไปเล่นน้ำ พาพาอูไปเล่นน้ำแล้วก็โดดฟูหัวจม ต่อ คอเคล็ดขับรถแข่งไม่ได้คือต้องบอกก่อนว่าอุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ขับรถแทบเป็นแทบตายตอนนั้นสองโลโอ้โหแบบนะ
ใช่
สุดยอดแต่สุดท้ายมาตายเพราะว่า หัวทิ่มน้ำ
อุบัติเหตุ
หัวหัวลงบ่อนั่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักแข่งหลายๆคนบางคนไม่ระวังตัวอย่างเจี๊ยบนี่คือไม่ไม่นอกนอกถนนตอนนี้ไม่มียุ่งเลยใช่ไหม
ไม่ได้ยุ่งเลยครับ
ในในสนามอย่างเดียว
ในสนามอย่าง
แต่จริงๆพี่ชอบคันนี้มากนะคันนี้คันนี้เบ็ดเสร็จเนี่ยตอนตอนนี้ก็เอาเครื่องออกตอนทำฟูฟูเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่เฟรมคันนี้
เกือบสามล้าน
สามล้าน
ขนาดว่าเป็นช่างเองนะไม่ได้แบบว่าไม่ได้ save หลายๆอย่างเลย
ใครสปอนเซอร์
ตอนนั้นก็มีพวกพวกเนี่ยแหละช่วยช่วย
ช่วยช่วยกัน
ช่วยช่วยกันซื้อเกียร์มา
แต่ แต่รถคันนี้คือของตัวเอง
ใช่ครับ
คือพูดง่ายคือจ่ายเองเจ็บเอง
ใช่ ใช่คือผมก็ รถเหมือนเหมือนใบปริญญาของอู่ผมอะเพราะผมก็ทำได้รถเฟรม
อืมอืม อืม
ผมก็ทำเครื่องวิ่งได้เจ็ดเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่แค่นั้นเองไม่ได้
ตอนนั้นใครขับครับ
เบสครับให้เบสครับคนที่ขับได้คือก็เบสนั่นแหละ
เบสเทอร์โบยัมเป็นหนึ่งในตัวขับของ อี ซี ยู
อี ซี ยู ด้วยครับเพราะว่าผมอยู่ในเครือข่าย
อ่าเขา
อี ซี ยู อยู่แล้วก็คือจะเป็นช่างผมก็จะจูนกล่องพวก
อืมอืม
อี ซี ยู เป็นหลักอะ
เอ๊ะเมื่อก่อนเขาจะไปสนามกับพ่อเขาชื่อนะ
สอเฮดเดอร์
เออนะเออน้าสอเรียกกันน้าสอ
นะสอครับใช่
นะครับนั่นก็สนิทกันนะครับ เบสสวัสดีครับน้าสอสวัสดียังน้าสอยังแข็งแรงอยู่นะ
ใช่ใช่
ไปบ้านเบสก็ไปดูเบสเลี้ยงหอย
อ่า
หอยหอยหอยแครง
Okay.
นะคือทุกคนบางคนอย่างเบสนี่เขาเป็นนักแข่งมืออาชีพแล้วใช่ไหม
ใช่ มืออาชีพเลย
ก็คือเดี๋ยวว่างๆจะไปสัมภาษณ์นะครับคือนักแข่งมืออาชีพหมายความว่ารับจ้างแข่งอย่างเดียว
ใช่
ไม่ทำรถ พวกนี้คือมืออาชีพ
ใช่
แล้วตอนนี้ก็คือมีมีคนขับสองคน
สองคนครับ
ไอ้น้องที่อยู่
เอ่อมีวัดวิจิตรคนหนึ่ง
วัดพิจิตร
แล้วก็มีลูกน้องเก่าอีกคนหนึ่งก็เรียกมาขับบ่อยเจมส์ชื่อเจมส์ชื่อเจมส์
ใครเอ่ย อืมอืม
เจมส์เปิดอู่อยู่
อาเจมนี่เคยได้ยินแล้วก็
อ่า
เบสสามคนแล้วเจี๊ยบนี่คือไม่เอาแล้ว
ใช่ ผมไม่เอาแล้วแล้วก็มีลูกชายผมมามาขับประจำเลยตอนนี้เพราะมันอยู่ที่อู่ทำงานด้วย
ลูกชายนี่ดีอย่างไม่ต้องจ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือว่าจ้างแพงกว่าปกติ
ต้องจ้างมาทั้งชีวิตแล้ว <laughs> เพราะมันอยู่ด้วยตลอดลูกชาย
นะฮะ ตอนนี้ก็คือมาอยู่ประจำแล้วเก่งไหมลูกชาย
ใช่ครับ ก็พอไปได้ครับ
พอไปได้พี่ถามนิดนึงพอดูจากสภาพอู่แล้ว รถธรรมดารับไหม
รับครับ
เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนเกียร์เครื่อง
รับรับเพราะว่าทีมช่างผมพร้อมมากช่างคนที่ทำของผมก็คือแบบแล้วทำได้ทุกอย่าง จูนไฟ
อืม
remap wiring สายไฟกล้องได้หมด
เดี๋ยวนะที่นี่ remap ด้วยทำไฟด้วยทำสายไฟด้วย
ใช่ลูกน้องผมเกิดทำได้ครับใช่
ทำทุกอย่าง
เหมือนไวไวกล้องได้ ไวกล้องอี
อืม
ซี ยู ได้จูนจูนได้
โอ้นี่เก่งนะเก่งนะ จูนได้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
แล้วลูกพี่ทำอะไรตอนนี้
ผมก็มีหน้าที่คอยช่วยพวกเครื่องยนต์ แล้วก็ รับงานแล้วก็ช่วยปรึกษากันใช่
ช่วยมองให้
ใช่เพราะเครื่องยนต์บางทีลูกน้องผมก็จะต้องต้องให้ผมแบบผมประสบการณ์ของผมอ่ะเขาบอกว่า
อย่างคันนี้นี่เจี๊ยบคือทำเองเลย
ใช่เหรอก็ให้ลูกน้องประกอบแต่ผมก็เป็นคน ออกแบบว่าเอ้ยใช้ลูกสูบนี้ใช้ก้านตัวนี้ปาดหัวเท่านี้
อ๋อคือเราเป็นคนบอกสูตร
จุดระเบิดเท่านี้ ใช่ครับ
บอกสูตรก็คือพูดง่ายคือรถทั่วๆไปรถบ้านยังรับทำอยู่ปกติ
รับทำปกติ
รถบรรทุกก็คือของน้องอยู่ใกล้ๆกันอู่ติดกันเลย
ใช่ ใช่ ใช่
นั่นก็คือรับทำปกติ
แล้วผมเป็นคนที่รับทำรถบ้านเยอะหน่อยตอนนี้
แพงไหมที่นี่อ้าวถามตรงๆเลย
<laughs> จริงๆแล้วไม่แพงหรอกครับ
อื
Okay.
บางคนก็คิดว่าการทำรถแข่งแล้วมาทำรถบ้านก็จะแพงอะไรเงี้ยจะทำรถเกี่ยวกับว่าถ้ายิ่งเป็นคนทำมาหากินด้วยก็จะ
ม เดี๋ยว
ราคาให้เป็นปกติ
จริงๆรถแข่งจะไม่ค่อยกล้ามั่วถูกไหมถ้าคนทำรถแข่งเพราะว่าชื่อเสียงมี
ใช่ครับ ครับ
คือถ้าบอกว่ามั่วไปทิ้งนี่คือจบเลยไหมเนี่ย
ใช่เขาก็ต้อง ขับปากต่อปากครับ
ใช่ไหมเพราะในนครปฐมต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าคือสังคมมันแคบ
ใช่ ครับ
สังคมในรถมันก็รู้จักกันหมดแล้วนะ
ใช่ครับ
ถ้า เปี้ยเดียวคือทำแบบไม่มาตรฐานทีเดียว
ใช่
ใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าคือก็มีอยู่แค่สองสามคันที่ยังแข่งอยู่ตอนนี้เหลืออยู่กี่คัน
สามครับก็มีเฟรมมีคันนี้มีคันนี้อ่า
มี มีคันนี้ มีมีอะไรบ้างนะ
แล้วก็มีไททันอีกคันหนึ่งครับใช่
มี สี่คัน
ใช่
มีสปอนเซอร์มันเป็นบางคันแต่คันเฟรมนี่คือสปอนเซอร์คือเจี๊ยบเซอร์วิส
ใช่ครับ
ก็คือรถของเจ้าของเลยเฮ้ยแต่จริงๆพี่ไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่ ทั้งสามคันก็คือสปอนเซอร์ลูกค้าทั้งหมดใช่
ไอ้ไอ้รถที่แบบแพงๆพี่ไม่ค่อยเห็นเป็นเจ้าของอู่นะเนี่ยปกติคือทุกคันส่วนใหญ่ก็คือมีสปอนเซอร์หลัก
ใช่
แล้วก็ให้สร้างแต่ของเจี๊ยบนี่คือ
จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะจุกจิกกับลูกค้ามากให้ให้เป็นสปอนเซอร์อะไรทำให้ทุกอย่างบางทีมันกลัวผิดใจกัน อย่างน้อย
อืม
เราลองทำเองก็ได้อะไรเงี้ย
พูดง่ายก็คือไม่ได้อยากเงินได้เงินตรงนั้นเยอะ
ใช่ครับใช่
เพราะตะกี้ช่างพี่เห็นมาเนี่ยก็คือเห็นลูกน้องทำไม่ได้หยุดเลยนะก็คือคือบางอู่คือเข้าไปลูกน้องนี่ยังไม่ตื่นเลย
ลูกน้องผมก็เป็นลูกน้องที่เก่าแก่ที่ทำได้แบบ
ตั้งเอาอู่เก่าป่ะตั้งเอาอู่เก่าป่ะ
ใช่ครับ
อู่เก่าเจี๊ยบอยู่ตรงเส้นนครปฐมเลย
เอ่ออยู่ข้างโรงพยาบาลหนำจัน
คือพูดง่ายคือติดถนนเลย
ใช่
นะครับตอนนั้นแต่ตรงนั้นก็คือรถบรรทุกเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะรถบรรทุกใครเข้ามารถบรรทุก
เออตอนนั้นเขาเคยเข้าไปสักผมว่าน่าสักสิบปีครับไปถ่ายนิตยสาร
คือรถนี่เกรงใจกันเลยคนทำมาเอารถบรรทุกมาทำอู่นี่ก็ว่า มันจะว่างทำให้เราหรือเปล่า <laughs> บางทีก็ต้องเจียดเวลาได้
ใช่ไหมเพราะเราปีนอยู่บนรถแข่ง
ใช่ครับ
นะครับอ่ะอยากฝากอะไรเด็กๆในนครปฐมมั่ง
ก็ จริงๆแล้ว วงการรถแข่งตอนนี้ก็คือผมฝากถึงเรื่องหลังถนนแล้วกัน
อืมอืมอืม
รถมันแรงขึ้นพิกัดก็ลงแรงม้าเยอะขึ้นอะไรมันทันสมัยขึ้นการทำรถมันก็จะ
อืมอืม
เหมือนแบบเวลาไปขับกันแล้วผมว่ามันเสียหลักง่ายนะรถอะ
อืม
เพราะว่ามันแรง
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุคือเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ แล้วก็ การใช้รถก็คือแบบว่า ถ้าแต่งแล้วควรใช้ถูกวิธี
อืม
ถูกวิธีก็คือการขับอะบางทีบางคน แนะนำเด็กๆเลยที่ทำรถทำเยอะๆ
ครับ
ไม่ควรจะขับให้มันหนักเกินไปแล้วเวลาพังอะไรเงี้ยใช่ครับ
ทั้งพังทั้งอุบัติเหตุ
มันมันมีพิกัด ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้รถหลังถนนเพื่อนๆครับสิบเอ็ดวินาทีโดยเฉลี่ย
ใช่จริงสิบเอ็ดวินาทีครับเรื่องเรื่องจริง
โดยเฉลี่ย ซึ่งถามว่าเมื่อก่อนตอนสัก น่าจะสักสิบ สิบห้าปีที่แล้วผมทำซูเปอร์มาคันคันนั้นลงเป็นล้านนะเพิ่งวิ่งได้สิบเอ็ด
ใช่
เครื่อง สอง เจ ที แปดแปด ลงเป็นล้านวิ่งที่สิบเอ็ดเดี๋ยวนี้รถกระบะ
ดีแม็กสองพันห้าทำได้แล้วทำในชุดเซ็ตที่ว่า
แสนบาท
อ่าแสนกว่าบาทเนี่ยลงได้ละจริงเลขสิบเอ็ดนี่ลงได้ละแล้วขับหลังถนนคือรถกระบะช่วงล่างมันไม่รองรับหรอกมันไม่เหมือนรถเก๋ง
คือต้องทำถ้าทำต้องทำทั้งหมดแล้วก็ อย่าเร็วมาก
ใช่แล้วบางคนยางเล็กๆก็แบบไปขับบางทีเด็กใหม่ๆก็ยังไม่ผมเห็นมาหลายคนแล้วที่อุบัติเหตุหนักๆบางคนเจ็บเยอะรถต้องมาทิ้งอะไรเงี้ยแนะนำเลยว่าถ้ามันถ้าเราทำเยอะๆให้ลองลองให้ชินก่อน
อืม นะครับก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งอู่นะครับในตำนานบอกเลยว่าเจี๊ยบไม่ได้เพิ่งอยู่อยู่มาเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วแล้วก็เขาเป็นเด็กจากคนชอบรถจริงๆจากช่างบรรทุกจนสุดท้ายเนี่ยอยู่ในวงการแล้วก็ทำรถเฟรมสวยๆแบบนี้ต้องบอกกันเลยว่ารถถ้ามาเห็นตัวจริงนี่คือขนาดไม่ได้ล้างนะแค่ปัดฝุ่นคาร์บอนทั้งคันคือโคตรสวย และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากเข้ามาใช้บริการอู่เจี๊ยบเซอร์วิสนครปฐมก็ตามด้านล่างนี้นะฮะ Facebook ตามนี้เลยเบอร์โทรศัพท์ตามนี้นะครับสนใจก็โทรมาปรึกษาโทรมาทักทายกันก่อนได้ว่าบอกมาจากรายการ Race Society ก็ได้ราคาพิเศษแบบก๋วยเตี๋ยว บวกบวกเผื่อคอมมาด้วย
เกี่ยวคือแพง
นะครับก็ฝากไว้ตามนี้นะครับขอบคุณเจี๊ยบมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกสัปดาห์เราต้องเอาอะไรเจ๋งๆมาแนะนำแล้วก็มานำเสนอให้เพื่อนๆรู้จักกับ ซี แอล อะไหล่ยนต์สวัสดีครับอ้ำครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมอ้ำซีแอลอะไหล่ยนต์นะครับ
วันนี้เอาอะไรมานำ
อ่ะวันนี้ที่วางบนโต๊ะนี่คือจานเดือยหมูลดรอบเครื่องยนต์เพิ่มความเร็วขึ้น
เดือยหมูอืม
จานเดือยหมูสมมติว่าคุณขับอยู่ที่เกียร์ห้าอ่ะสุดสุดที่เกียร์ห้าแล้วรถกระบะส่วนใหญ่เป็นเกียร์ห้า
อืม อืม อืม
นะครับความเร็วมันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
สมมุตินะ
อืม
แต่รอบเครื่องยนต์คุณไปที่ สี่พัน รอบละสามพันกว่ารอบ
อืมอืม
แต่ถ้าใส่จานเดือยหมูทดรอบเร็วเข้าไปเนี่ยมันจะลดรอบเครื่องยนต์ลง
อืม
ความเร็วเท่าเดิม
อืม
รอบรอบเครื่องยนต์มันลดลงทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง
รอบรอบรถก็ประหยัดใช่ใช่ใช่
ใช่มันก็ประหยัดประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงลงไปอ่าอย่างตัวตัวแรกเนี่ยนิสสัน Big M Big M เนี่ยมันจะใส่ได้ทั้งหมด
ครับ
Big M ที ดี ยี่สิบห้า Frontier ที ดี ยี่สิบเจ็ด แซด ดี สามสิบ วาย ดี ยี่สิบห้า มันจะดีอย่างมันใส่ได้ สี่ห้า รุ่นเลยนะครับ
Okay.
ครับ
อย่างนี้ตัวนี้มันจะเป็นอัตราทดคือ สามจุดสาม นะครับ เดิมๆมันจะ สี่ จุดกว่า
อ่าใช่ใช่
อ่านี่มันจะลดลดรอบเครื่องยนต์ลงมาทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นอ่าอย่างนี้ชุดหนึ่ง สองพัน สองพัน บาท Big M จานเดียวชุดละ สองพัน บาทอ่าถัดมาเป็นไซโคนไซโคนสตาร์ด้าสองพันห้า สตาร์ด้าสองพันแปด ใช้ชุดเดียวกันนะครับ ชุดละ สองพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้ก็เร็วเร็วสุดก็ สามจุดสาม
นี่คือแทนของเก่าได้เลย
ถอดของเก่าออก
อือหือ
แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปเลย
จบ
จบเลยนะครับ อ่าตัวนี้ Ford Ranger สิบสอง วาล์วนะครับ B ยังไม่ใช่ บี ที ห้าสิบ นะครับ บี ที ห้าสิบ ก็มีลดรอบนะ อันนี้ Ford Ranger สิบสอง วาล์ว
ตัวเก่า
อ่าตัวเก่าตัวนี้อัตราทด สามจุดห้า นะครับ อันนี้ลดรอบเครื่องยนต์มาเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ ที เอฟ อาร์ สองพันห้า ที เอฟ อาร์ แปดเจ็ด เก้าสิบ D-Max Direct สองจุดห้า ก็ใช้ตัวนี้นะครับ
อืม
อันนี้อัตราทด สามจุดห้า นะครับ จานเดือยชุดละ สามพัน บาทนะครับ ตัวนี้มาอ่ะตัวนี้เป็น Revo ละ Revo มันจะดีอย่างมันเป็น หก เกียร์มาละ
อ่ะใช่รีโว
มันมีห้า เกียร์กับ หก เกียร์
ครับ
นะครับ ใส่กันได้หมดนะครับ สามจุดศูนย์ จานเดียวชุดละ สามพัน
สามพัน
สามพันบาทครับผม
คือราคาราคาน่ารัก
อ่ามา วีโก้ตัวนี้ วีโก้ สองพันห้า วีโก้ สามพัน นะครับ ไอตัวนี้ผมเอาอัตราทดเร็วที่สุดมาให้ดู สามจุดศูนย์ นะครับ จานเดียวชุดละ
อืม
สามพัน นะครับ อ่าถัดมาตัวนี้จะเป็น Hilux ตระกูล Hilux ก็ตั้งแต่
ครับ
Hero แอล เอ็น ห้าหก Mighty Tiger ดี โฟร์ ดี ใส่กันได้หมดนะ อันนี้
Okay.
คือ
อัตราทด สามจุดเจ็ด
รุ่นเก่ายันรุ่นเกือบเกือบใหม่
ครับครับ อันนี้ สามจุดเจ็ด จานเดียวชุดละ สองพันห้าร้อย นะครับ อ่า ตัวนี้ D-Max อ่าเป็น
ครับ
D-Max Common Rail ละ มันจะเป็นกระโหลกใหญ่ ถ้ากระโหลกเล็กก็ตีเป็น
อ่ะ
ที เอฟ อาร์ D-Max Direct ไป แต่ถ้าเป็น Common Rail มันจะเป็นกระโหลกใหญ่ละ อันนี้ตัวนี้อัตราทด สามจุดศูนย์ นะครับ จานเดียวชุดละ สามพัน บาทเหมือนกัน
อันนี้พูดเพราะนั่นเรียกว่ากะโหลก
นะ มันมีกระโหลกเล็กกับกระโหลกใหญ่กระโหลกอ่ากระโหลกเล็กเสื้อมันอะเสื้อมัน
อ่าอ่าพูดเพราะพูดเพราะ เพราะปกติ ปกติพี่เรียกกะโหลก อันนี้อันนี้ตัดนะคือพี่ถามนิดนึง
ครับ
ซื้อไปเปลี่ยน
อ่า
ค่าใช้จ่ายเนี่ย
ก็คือมันแล้วแต่อู่อยู่ที่ช่างเขาเขาจะเรียกบางทีมันต้องเปลี่ยนน้ำมันด้วยก็ไหนๆจะเปลี่ยนจานเดือยแล้วเปลี่ยนน้ำมันเก่าทิ้งเลย
อืมอืม อืม ลดคอกได้ไหมลดคอก
ได้รถคอกได้แต่รถคอกแนะนำว่าอย่าใส่อัตราทดเร็ว
Okay.
อัตราทดโทรมาเช็คกับทางร้านได้มันมีอัตราทดเริ่มจากดีกว่าเดิมก็คือสมมุติว่าไอ้ไมตี้เดิมมัน
อืม
สี่จุดสาม
อ่า
อาจจะเพิ่มเป็น สี่จุดหนึ่ง ก็พอ สี่จุดหนึ่ง ก็คือเร็วขึ้นแล้วนะแต่อันนี้ที่มาโชว์มัน สามจุดเจ็ด มันมี สี่จุดหนึ่ง สามจุดเก้า สามจุดเจ็ด
อันนี้ไม่ได้ชมนะนี่ขายนี่ขายเป็นรถแข่งเลยนะรถแข่งเนี่ยเวลารถแข่งเวลาเราเลือกเฟืองท้ายเนี่ยเราก็จะกำหนดเลยว่า
อ่ะ ใช่ อ่ะ ใช่ใช่ใช่
ปลายเอาแค่นี้แค่นี้
อ่าอยู่ที่บางคนอยู่ทางภาคเหนือเขาต้องขึ้นเขาก็อย่าไปทดให้มันเร็วมาก
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ถ้าบางคนทางลาดวิ่งหลังเขาเรียกหลังถนนทางทางดินทางดำนะพวกนี้อัดอัดไปเต็มข้อได้เลยประหยัดประหยัดน้ำมันได้นะแต่ถ้าขึ้นเขาก็เผื่อไปหน่อยนึง
อืม อ่า อืม
Okay.
พูดง่ายๆคือมันเพิ่มแรงบิดด้วย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือชัดเจนนะครับสำหรับคนที่บางที
ครับผม
ไม่อยากทำอะไรตัวนี้จบเลย
ครับครับ
แล้วก็ราคาที่บอกนี่คือพี่งงกับราคามาก
อืม
เมื่อก่อนโคตรแพงเลยทำไมเดี๋ยวนี้มัน
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ถูกลงเยอะ
ใช่ไหมเมื่อก่อนคือแล้วนี่คือหกเดือนหรือเปล่า
รับประกันให้หกเดือน สินค้าทุกร้านน่ะกี่เทปก็ต้องรับประกันหกเดือนหมด
รูดเลิศ
คือถ้าใส่ไปตั้งดีๆมันจะไม่มีรูดไม่มีไหมของเราเนี่ยมันต้องอยู่ที่การการตั้งของช่างด้วยนะช่างบางทีตั้งไม่เป็นกลับมาไหมนี่เราไม่ให้คืนถ้าไหมนะ
อืม อ่าอ่า
อ่ะถ้ากรณีไหมไม่ให้คืนเพราะว่าคุณตั้งชิดไป
อ่าฮะอ่าฮะ
คือก่อนใส่คุณหมุนดูจะรู้เลยว่ามันชิดไปไหม
คือพูดง่ายคือมันรู้อยู่แล้วว่ามันพังเพราะอะไร
ช่างเขาตั้งเป็น
เออถ้าถ้ามาแบบไม่ถูกสภาพนี่คือไม่ใช่แล้ว
นะ ใช่ถูกต้องครับผม
ใช่ไหมเพราะตัวเสียบเนี่ยคือบางคนตั้งไม่พอดีอ่ะมันก็จะฝืดด้วยมันก็
ถูกต้องถ้าตั้งหลวมไปก็ดังอีก หลวมไปก็ดังแน่นไปก็ไม่
ใช่ใช่ น้ำมันอีก
ถูกต้อง
คือทั้งหมดนี่คือขึ้นอยู่กับการใช้งานการติดตั้งแต่อยากจะบอกว่าโคลตาละถูกพี่งงไงที่พี่อึ้งไปนิดนึงสองพันบาทอ้ำพูดราคาผิดเปล่า
ก็เนี่ยสองพันอันนี้สองพันสี่อย่างเงี้ย สองพันแปดราคาเงี้ยสามพันบาทมันจะอยู่เวทนี้
อันนี้เล่าให้ฟังเมื่อก่อนใช้
อ่า
บี เอ็ม ดับเบิลยู
ครับ
พอเปลี่ยนไส้มาเปลี่ยนก็คือกระโหลกมันใหญ่
ครับ
พอเปลี่ยนเงี้ยแปดพัน
เท่าไหร่
แปดพัน
อ๋อครับ
ของเก่านะนี่ของใหม่
โอเค ครับ รับประกันให้หกเดือนนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆพบกันสัปดาห์หน้าครับ